โอเคครับ ถ้ามีนะครับ อ่ามันจะมีปลั๊กดำแดงอยู่ในในกล่องนะฮะ ก็คือปลั๊กดำแดงเนี่ยเสียบเข้าดำแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีปลั๊กอีกปลั๊กนึงที่อยู่บนแบตคือปลั๊ก balance นะครับ ปลั๊ก balance เนี่ยมันจะเสียบเข้าตัวขาวๆนี้นะครับ ของพี่ก็ สองเอส เสียบขวาบนสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ ก็เสียบสองฝั่งนะครับ เหมือนทำเหมือนกันนะหลักการปึ๊บนะแล้วก็ของพี่จะมีปลั๊กดำๆนะครับ อยู่ใน อยู่ในกล่องนะครับ ใช้สำหรับชาร์จ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะไปที่เครื่องชาร์จนะฮะ เครื่องชาร์จเนี่ย เราจะเลือก lipo balance นะครับ แล้วก็ปริมาณแอมป์เนี่ย หนึ่งจุดสี่ ตัวเนี้ยคือ หนึ่งจุดห้า พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เราเลือกที่ หนึ่งจุดห้า แต่ของพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย พี่ก็เลือก สอง สองจุดห้า นะครับจำนวน S นะครับเนี่ยจำนวน balance เนี่ย เราต้องเลือกไปที่ของพี่ต้องเลือก สอง นะครับ เจ็ดจุดสี่ สองเอส นะครับ แต่ก้อนนี้ก็คือ สี่เอส เราก็จะเลือก สี่เอส แล้วก็กด start ค้างปุ๊บหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด start อีกทีหนึ่ง confirm แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวมันก็ชาร์จเสร็จมันจะดังตืดๆแล้วก็พร้อมใช้ครับ